สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆชาว YouTube ครับ อยู่กับผม วัยรุ่นรถไถครับ วันนี้ก็มาไถไร่ที่ บ้านเป้าครับ อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ วันนี้อยู่กับเจ้า ที ห้าศูนย์หกศูนย์ครับ เหมือนเดิมครับ ออกหางใหม่มาครับ เจ็ดหมื่นห้าครับ หางสบายครับ ของไคเองลีครับ พันไปไคเองลีสี่จานครับ นี่ มาไถสองคันครับวันนี้ครับ กับเจ้า ที เอส ร้อยสิบครับนี่ ทีห้ากำลังเก็บงาน เก็บงานอยู่ครับ พื้นที่ประมาณห้าถึงหกไร่ครับ ใกล้เสร็จแล้วครับ เป็นป่าหญ้ารกร้างครับ พื้นที่แถวนี้ครับ ดินทราย ไปสู้หางไว้กับพี่น้องเลยเขาเลิกพวด เวลาไถพวนไถไอ้ แกมันสิ ไถยากว่าซั่นขนาดเขาเลิกไร โอ้ ดินมันซุ่มไร มันสิโดดรถลงลมน้ำอะ มาแล้วครับ กับผานใหม่ สับใบแข้งหลีครับ เพิ่งมาส่งเมื่อคืนนี้ครับตอนสี่ทุ่ม ถึงบ้าน เช้ามาก็ออกมาไถเลยครับ แต่ใบไม่ได้ของแพะครับเพราะว่าแพะขาดตลาดมากครับใบแพะภูเขา เป็นใบตาช้างครับ ไปพ่อดินเหนียวเป็นในพวกพี่น้องไปแต่สร้างอะไร อันนี้ดินทรายมันบ่มีปัญหาหรอกใบยังก็ได้ ย่านไปพ่อต่อยให้เงี้ยมันสีกแล้วนะ เอาลองใช้ดูครับไม่เคยใช้ครับใบตาช้าง ใช้แต่ใบแข้งหลีครับเอ้ยใบแพะภูเขาครับโอ้ผิด แล้วครับเก็บงานแล้วครับ อาซีย้อนเสียงจังหน่อย เพราะทั้งพุ่นมันเป็นแดด ดวงอาทิตย์ส่อง โอ้ เห็นหงแล้วพี่น้อง เก็บหัวงานครับพี่น้อง ภาพสั้นแน่เด้อพี่น้องเอ้ยมีไม่กันสั้นน้ำขอหรอก นี่ ทั้งวัดทีทั้ง ถ่ายคลิป <laughs> วัดทีครับเนี่ย เก็บหัวงานครับ เสียบยอดหางไหม นี่แหละหัวแต่มีของไม้น้ำคอยแล้วนอกนั้นมือสองหมดพี่น้องเอ้ย จวดจวดจวด ใช้ดีก็ซีเอสร้อยสิบครับเนี่ยรุ่นนะ เครื่องมันไปดูรัวๆดีไหม มาเฮามาเฮา